สาวน้อยโอร่านะคะ เดินเล่นค่ะ สวัสดีค่ะโอร่า อ่าดูซิเดินไปไหนเลย ป้ามาไม่ถ่าย ถ่ายวิดีโอเสือไม่ทันทุกที เสือกลับแล้ว เข้าเองเลยนี่ตาโอร่าป้าเปิดประตูให้ค่ะมา มาค่ะ เปิดให้แล้วเชิญค่ะ กระโดดทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวให้เดินเล่นนะคะ สักสองชั่วโมงเนาะ ช่วงนี้จะปล่อยเด็กๆยาวขึ้นนะคะ ก็ประมาณสองชั่วโมง บางวันสามชั่วโมงนะคะ ไหนคะ โอร่าสบายดีนะคะ เดินเล่นทุกวันวันละนานๆ เมื่อวานนี้ ขึ้นมาแล้วไม่ยอม ไม่ยอมกลับกรงนะคะ นั่งอยู่บนเชลฟ์ ป้ามาใช้วิธีไหนชิคก็เมินเลยต้องให้ลุงมาตาม ลุงเรียกกลับถึงจะยอมเข้ากรงนะคะ ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ต้องดุอะไรกันนะคะ เขาก็ เขาก็เข้าเองค่ะ โอเค สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันพักผ่อนแล้ว วันนี้วันทำงานวันสุดท้าย เสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันค่ะ ส่วนโอล่าสบายดีทุกวัน ค่ะ สวัสดีค่ะจากบ้าน CuestHouse